ตรวจแล้วตรวจแล้วไม่เจอไม่เจอ
ของผมฉีด ไม่เจอโควิด
ไม่เจอหมอ
เออมึงไม่ไปคลินิกเหรอคนอื่นอาจจะมองข้ามหรือว่าอาจจะเก็บไว้หรือว่าอาจจะเอาไปซักเรียบร้อยแล้วแต่ของผมก็ยังเก็บอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการกึ๊บ
ตา
กึ๊บปลาแก๊ปนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ออนไลน์กันอ่า
ยุคนี้ก็ต้องเป็นยุคของออนไลน์ใช่ป่ะเราแบบเราเจอกันไม่ได้ไง
ออนไลน์ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของรักของหวงของแต่ละบุคคล
ของรักของหวง
ไม่ว่าจะเป็นคุณป๋อมใช่คุณป๋อมหรือของผมผมก็จะมีของรักของหวงของผมหนึ่งอย่างหรือว่าสองอย่างก็ได้แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเรามาทักทายก่อนว่าเราไม่ได้เจอกันโอ้โหกี่เดือนแล้วเนี่ยแปดเก้าเดือนแล้วอ่ะเราไม่เจอกันแต่ก็เหมือนเดิมนะตอนนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมตอนนี้ก็เหมือนเดิมตลอด
อืม ยังเหมือนเดิม ติดโรค
เป็นไงบ้างคุณป๋อมคุณป๋อมอยู่บ้านตอนนี้ก็โควิดมันก็แบบจะใช้คำว่า
แล้วคุณไอเป็นยัง
ยังผมยังไม่เป็น
ตรวจแล้วตรวจแล้วไม่เจอไม่เจอ
ของผมฉีด ไม่เจอโควิด
ไม่เจอหมอ
เออมึงไม่ไปคลินิกเหรอถามกันดีกว่าว่าไอตอนที่เราหยุดกันเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างที่แบบว่ามันทำให้คุณป๋อมแบบไม่ค่อยอยากอยู่บ้านหรือว่าเบื่อแบบการอยู่แต่บ้านไม่ค่อยอะไรเลยอ่ะมีไหมมีปัญหาไหม
มีค่ะคือดิฉันอยากไปท่องราตรีมากเลย
ท่องราตรีก็คือแบบว่าออกไปสังสรรค์กับเพื่อน
คือมันแบบมันอยู่บ้านแล้วมันแบบมันไม่ได้ออกไปไหนใช่ปะมันแบบคิดถึงสมัยที่เราเรียนมหาลัยแล้วเราแบบออกทุกทุกแทบทุกวันเลยอะเออเราก็แบบอยากไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ ก็ที่เข้าโรง ที่เข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลเป็นไอเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นโรคกระเพาะนี่ก็เพราะกินเหล้าหนักใช่ไหม
ไส้ติ่ง
อ๋อเป็นไส้ติ่งนี่เพราะกินเหล้าเหล้าหนักใช่ปะ
ไม่ได้เป็นไส้ติ่งค่ะเป็นไส้หวานไส้เค็ม
โอเคครับไปกันต่อครับไปกันต่อไป
อืมไปกันต่อ
โอเคเราก็ทักทายคุณป๋อมมาพอกันพอสมควรแล้วเราจะขอถามคุณป๋อมเลยดีกว่าว่าของรักของหวงของคุณป๋อมเนี่ยมันคืออะไรและมันมีที่มาอย่างไงมาได้ไงรักเพราะอะไร
จริงๆป่ะลืมไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้หยิบมาด้วยเดี๋ยววิ่งไปหยิบแป๊บนึงได้ป่ะว่าเป็นหัวข้อของรักของหวงดิฉันคือคือแบบนอนคิดนั่งคิดทั้งคืนเลยอะแบบเขียน mind mapping แผนผังเลยว่าแบบเราควรจะแบบมันเรามีของชอบอะไรบ้างแบบเขียนแบบเป็นลงมาเลยใช่ไหมหลายหลายอย่างแต่ว่าไม่เสร็จ
โอ้โหคือของรักของหวงเยอะจัด
มัวระบายสีอะดีเห็นแผนผังอะ ล้อเล่นล้อเล่น
อืม
เออความจริงก็คือมันคืออันนี้ค่ะเป็นตะเกียบที่หาซื้อไม่ได้ทั่วไปนะจะไปสยามพารากอนไอคอนสยามก็คือไม่มีเพราะตะเกียบอันนี้เป็นรุ่น Limited อี ดี เอ็ม
ดิชั่น
ตะเกียบอย่างนี้ผมเห็นทุกอย่างยี่สิบบาทก็มีขายนะ
ไม่ ไม่มีคุณไออย่าพูดอย่างนี้ค่ะจริงๆมันมันไม่มีค่ะเพราะว่าอันนี้ได้มาจากวัดเออคุณคุณไอรู้จักวัดเส้าหลินไหม
เอ้าก็เนี่ย มีเพื่อนผมก็มี รู้จักอย่าบอกนะคุณได้มาจากที่นั่นน่ะ
ได้มาจากวัดส้มจีนอยู่ข้างๆวัดเส้าหลินอยู่ถัดกันอยู่ใกล้กัน
อยู่ประเทศจีนด้วย
จากหลวงพี่ เออประเทศจีนจากหลวงพี่ฮูรุโตะ แต่ว่าอาจจะชื่อเหมือนญี่ปุ่นแต่ว่านามสกุลเขานามสกุลแซ่
อืม
นามสกุลแซ่เป็นหลวงพี่ฮูรุอืมนั่นแหละ
แต่หลี
คือพกไปทุกที่ไปแบบต่างจังหวัดบางแสนคือพกไปหมดนะคือแบบรักมากจริงนี่คือยังเปียกเลยคือแบบเพิ่งใช้กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ คือรักมากรักมากจริง
โอ้โห และเคยล้างไหม
อ่ารู้ของ ไม่ล้างไม่ล้างเนี่ยผักยังติดอยู่เลยถุยสกปรกแล้วอันนั้นอ่ะ อยากรู้ของคุณไอบ้างแหละรู้ของดิฉันแล้วอยากรู้ของคุณไอบ้างอืม
ของของรักชิ้นเนี้ยมันจะแบบเป็น story ของผมที่มัธยมอ่ะ คือเรามีชีวิตหนึ่งอ่ะก็เรียนมัธยมแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคงไม่มีใครเรียนมัธยมพอขึ้นมหาลัยแล้วกลับมาเรียนมัธยมบอกไม่มีก็คือมันจะมีเสื้อนักเรียนตัวหนึ่ง ที่ ผมใส่ไปโรงเรียนเป็นวันสุดท้ายน่าจะเป็นวันปัจฉิมหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่เขาจะมีการให้เขียนเสื้อตามประเพณี
อืมอืม
คนอื่นอาจจะมองข้ามหรือว่าอาจจะเก็บไว้หรือว่าอาจจะเอาไปซักเรียบร้อยแล้วแต่ของผมก็ยังเก็บอยู่ ทำไมผมถึงเลือกอันนี้เป็นของรักใช่ไหมเพราะผมคิดว่าเราจะไม่ได้เจอเพื่อนที่แบบให้มารวมกลุ่มกันเยอะๆเพื่อมาเขียนเสื้อกันอีกแล้วมันหาเจอยากบางคนอาจจะ
อ่า
เสียชีวิตแล้วบางคนอาจจะ ไปทำงานที่ไกลๆเพราะเราก็เรียนจบกันหมดแล้วใช่ป่ะมันก็มีการทำงานคงไม่มีมาการมารวมตัวกันการรวมตัวกันให้ครบเนี่ยมันยากมากผมว่า
อืม รวมตัวยาก อืม
ของรักของผม มันอาจจะดูเลอะเทอะไปนิดนึงนะเพราะลายมือเพื่อนผมแต่ละคนนี่โอ้โหยกนิ้วให้ตลอด
อืม ดูเลอะเทอะดูสกปรกดู อะไรก็ไม่รู้
มันก็จะมีคนคนคนนี้แหละเขียนให้ผมด้วยแล้วผมก็
เนี่ย เนี่ยลองลองสักข้อความหนึ่งแบบซึ้งๆดิแบบอ่านปึ๊บน้ำตาไหลเลยเรื่องมาดิ
เฮ้ย
น้ำตาไหลนะ ไอไอไปซื้อหัวหอมให้กูทีแล้วหั่นให้กูด้วยเฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละน้ำตากัน
ตลกใหญ่แล้ว
ก็จะเขียนว่า
อืม
ไอ ไอเป็นเพื่อนที่ดี คนหนึ่งที่จะไม่ลืมขอให้ไอประสบความสำเร็จ
โกหกปะเนี่ย
ในหน้าที่การงานเจอสิ่งที่ฝันนะพวกจากเอสโคคาโคล่าเบอร์เก้า
อืม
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 เออสายสะพายที่เป็นแก๊งของผมนี่ ชื่อแก๊งของผมก็จะอ่านกันว่า สองแหลง ส่วนของห่วงของผมเป็นเลทที่ผมแบบไม่เคยถอดเลยนะถอดอย่างเดียวเลยคือตอนผมไปแข่งกีฬาคือต้องถอดถ้าถอดก็ไม่ได้แข่งผู้หญิงคนนึงแล้วกันผมจะไม่พูดชื่อแต่อันนู้นน่ะหายไปแล้วอันเนี้ยผมซื้อเองผมซื้อเองอันเนี้ยผมซื้อเอง
อะไร อือฮึ ใครซื้อให้คะเนี่ย คนไหนคะ คนไหนผู้หญิงคนไหนคุณไออ่ะไม่ฟังเลยคนไหน
ไม่ต้องไม่ต้องถาม detail ก็ได้
คือมีคนมาซื้อหนึ่งหนึ่งแสนขายไหม
เวลาก็ โอ้โหไม่ขายบ้าหรือเปล่า
อืม
แล้วแสนห้าสิบอ่ะ
ไม่ขายไม่ขายผมไม่ขายยกเว้นผมไม่มีกินเดี๋ยวผมขาย
หนึ่งสองสามเอ้าเฮ้ยลืมอ่ะลืมบทลืมลืม
เกียบ